อันยอง สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดรายการ Reality Survival รายการใหม่ที่หลายคนต่างรอคอยก็มาถึงแล้ว ในรายการ I-LAND 2 โดยจะเป็นรายการซีรีส์ต่อจาก I-LAND ที่ได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ป ENHYPEN แต่คราวนี้จะเป็นฝั่งของเกิร์ลกรุ๊ปกันบ้าง โดยจะออกอากาศทางช่อง Mnet พร้อมกับการจับมือกับค่าย THEBLACKLABEL ที่นำมาโดย TEDDY Park โปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงชื่อดังที่ฝากผลงานร่วมกับศิลปิน วาย จี มาแล้วมากมาย ซึ่งรายการจะได้เด็กฝึกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน เข้าร่วมทำการแข่งขัน เด็กฝึกสาวทั้ง ยี่สิบสี่ คนจะมีใครบ้าง และรายละเอียดต่างๆ ก่อนรายการจะเริ่ม มีอะไรน่าสนใจ เราไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ ก่อนจะเริ่มแนะนำสาวๆทั้ง ยี่สิบสี่ คน เราก็ขอเกริ่นถึงรายละเอียดรายการไล่เป็นไทม์ไลน์กันก่อน โดยรายการนี้จะเป็นซีซั่นต่อมาในรอบ สี่ ปี ซึ่งตอนแรกก็มีข่าวว่าจะออนแอร์รายการตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะล่วงเลยมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เริ่มต้นจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด มีการเปิดเผยวิดีโอทีเซอร์แรก และเริ่มเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขัน โดยกำหนดคุณสมบัติว่าเด็กสาวที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพัน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันเก้า จะมีสิทธิ์ออดิชั่น โดยจะไม่คำนึงถึงสัญชาติ ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Belift Lab รับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึง สิบ ตุลาคม ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรก ถึงจะสามารถมีส่วนร่วมในการออดิชั่นรอบต่อไป ที่เริ่มต้นในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งจะจัดขึ้นในสถานที่ทั้งหมด เจ็ด แห่งไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม ออสเตรเลีย ไทย ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา แต่ทว่าจากตอนแรกที่ Belift Lab จะได้ทำ I-LAND สอง กลับกลายเป็นว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นรายการ Are You Next เนื่องด้วยสาเหตุหลักก็คือ ซี เจ อี เอ็น เอ็ม ได้ขายหุ้นของ Belift Lab ทั้งหมดให้กับค่าย HYBE ทำให้ซีซั่นต่อจะไม่ถือว่าเกี่ยวข้องกันโดยตรง โดย HYBE ตัดสินใจทำรายการ Are You Next แทนที่รายการ I-LAND จนสุดท้ายก็ได้เดบิวต์เป็น ILLIT กลายเป็นวงน้องสาวของ ENHYPEN และด้วยเหตุผลนี้เองจากเดิมรายการ I-LAND สอง ที่ตอนแรกมีกำหนดฉายแบบพรีเมียร์ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีการประกาศในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ว่ารายการนี้จะถูกเลื่อนออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ต่อมาวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม Mnet ก็ยืนยันว่าจะออกอากาศ I-LAND สอง ในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการเดบิวต์วงนี้จะอยู่ภายใต้ Wake One Entertainment นอกจากนี้ Mnet ก็ได้ประกาศเปิด Global Audition ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม โดยมีคุณสมบัติคือเด็กผู้หญิงทั่วโลกที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบเอ็ด ถัดมาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สอ องพันยี่สิบสาม Mnet ได้ประกาศว่ารายการนี้จะร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ Teddy และค่ายเพลง THEBLACKLABEL ก่อนที่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ในวันแรกของงาน Mama Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสาม Mnet ก็จะเปิดเผยว่า I-LAND 2 จะออกอากาศตอนแรกในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ และเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ก็ได้มีการเปิดเผยผ่านสื่อว่ารายการนี้ได้มีผู้สมัครกว่า สองหมื่น คนจากการออดิชั่นทั่วโลก ซึ่งสิ้นสุดในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ต่อมาก็ยืนยันวัน on air ปักหมุดวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ และได้มีการเปิดตัวโปรดิวเซอร์และ director ของรายการ ซึ่งประกอบไปด้วย TAEYANG บิ๊กแบงจะรับหน้าที่ main producer โปรดิวเซอร์ ยี่สิบสี่ และ วี วี เอ็น ทำหน้าที่เป็น Music Producer MONIKA ชิน และ LEE JUNG รับหน้าที่เป็น Performance Director รวมถึงจะได้นักแสดงทรงคังมารับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี หรือ Storyteller ประจำรายการ ไม่เพียงแค่นั้น เพลงเปิดตัวของรายการ Final Love Song ที่ได้เรียบเรียงใหม่จากเพลงดังอย่าง Final Countdown ยังได้ ROSÉ Blackpink มาร่วมร้องเพลงให้ด้วย
붉게 출렁이는 거센 파도 위에 It's a final love song.
I-LAND 2 หรือ I-LAND ทู เอ็น เอ โดยตัว N หมายถึงความหลากหลายที่คาดเดาไม่ได้ และตัว A ที่เป็นสัญลักษณ์ Alpha หมายถึงความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยความหมายของรายการก็คือ สถานที่ที่คุณสามารถเอาชนะขีดจำกัดทำลายความกลัว และพบกับตัวเองที่เป็นคนใหม่ อีกทั้งรายการยังได้ปล่อยคลิป Performance ของเด็กฝึก สี่ ทีม ผ่าน สี่ ซิงเกิลเพลง เป็นการเรียกน้ำย่อย ให้คนดูได้เริ่มปักเมน โดยแบ่งเป็น สี่ สไตล์เพลง ทีมแรก Heel Dance ในเพลง How Do You Sleep ของ Sam Smith Waacking เพลง To Do To Do ของ Blackpink Girlish Choreo เพลง Law ของยุนมีแรและ บี บี
몸을 대워라. 아 조지라.
และฮิปฮอปเพลง Pep Rally โดย Missy Elliott เอาล่ะครับ แล้วเราก็มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่ เด็กฝึก ยี่สิบสี่ คนที่เข้าร่วมรายการนี้มีใครบ้างนั้น เราขอเรียงลำดับจากอายุมากไปหาอายุน้อย เริ่มจากคนแรก ฟูโกะ หรือชื่อจริง ฮายาชิ ฟูโกะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ ที่โอกินาวา ประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอเคยแข่งขันในรายการ Survival มาแล้ว โดยเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันชาวญี่ปุ่นจาก J Group ในรายการ Girls Planet ไนน์ไนน์ ที่ออกอากาศทางช่อง Mnet เช่นกัน แต่เธอตกรอบไปในตอนที่ ห้า ซึ่งเธอจะเป็นผู้แข่งขันที่มีอายุมากที่สุดในรายการนี้ คนต่อมา มาอิหรือชื่อจริงโทมิโอกะไมอิเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ อีกหนึ่งสาวชาวญี่ปุ่นที่มีข้อมูลบอกว่าเธอนั้นสังกัดกับค่าย Wake One โดยออดิชั่นเข้าร่วมค่ายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเธอจะมีอายุเท่ากับฟูโกะเป็นหนึ่งในพี่ใหญ่ของรายการนี้ คนต่อมาหลิงหลิง เธอมีชื่อภาษาอังกฤษว่าเอลิเซียวองหรือหวงหลิงเหลงเกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้า ที่ประเทศมาเลเซีย สาวชาวมาเลเพียงหนึ่งเดียวในรายการนี้ที่มีข้อมูลบอกว่าเธอเป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย วาย จี Entertainment โดยเธอตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นชาวมาเลเซียคนแรกที่ได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop คนต่อมาบังจีมิน เกิดวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้า ที่ปูซานเกาหลีใต้ โดยในปีที่แล้วเธอเพิ่งได้แข่งขันในรายการ Are You Next และก็มีโอกาสเกือบจะได้เดบิวต์โดยจบอันดับที่ เจ็ด ในรายการ จีมินถือว่าเป็นเด็กฝึกมากประสบการณ์ เธอเคยสังกัด Source Music และค่าย Believe Lab ก่อนจะมาร่วมรายการนี้ และเธอก็ตั้งใจไว้ว่าคราวนี้จะเป็นโอกาสของเธอที่จะได้เดบิวต์ คนต่อมาคังจีวอน เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า อีกหนึ่งเด็กฝึกจากเกาหลีใต้ที่ข้อมูลของเธอมีไม่มากนัก โดยมีข้อมูลว่าเธอได้เรียนที่ เอ็ม แอนด์ ซี Practical Music Academy ก่อนจะได้ออดิชั่นผ่านของ Wake One ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนต่อมายุนจียุน เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า อีกหนึ่งเด็กฝึกจากเกาหลีใต้ที่มีข้อมูลบอกว่าเธอนั้นเป็นอดีตเด็กฝึกของ THEBLACKLABEL คนต่อมานานะ หรือชื่อจริง ทาบะตะ นานะ เกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันหก ที่ไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น เธอเพิ่งได้แข่งขันในรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan The Girls เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ตกรอบไปในตอนที่ ห้า ด้วยอันดับ หกสิบสี่ ก่อนจะมาแข่งขันในรายการนี้ คนต่อมา ซนจูวอน เกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันหก เด็กฝึกเกาหลีใต้ที่ข้อมูลอื่นๆนั้นยังไม่มี รู้แค่ว่าเธอเรียนที่ฮันลิมสาขา Practical Dance และเธอมีประกาศนียบัตรมากมายจากการเต้น อีกทั้งมีทักษะการเต้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแนวฮิปฮอป เต้นบัลเล่ แนวอะโครบาติก หรือ waacking เป็นต้น คนต่อมา คิมซูจอง เกิดวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันหก อีกหนึ่งเด็กฝึกจากเกาหลีใต้ โดยเธอเพิ่งได้โชว์ทักษะการเต้นของเธอผ่านรายการ Street Dance Girls Fighter ซีซั่นสอง เธอมีความมั่นใจมากว่าสามารถทำได้ดีรอบด้าน ทั้งการเต้น การร้อง และการแรป คนต่อมา โคโกะ หรือชื่อจริง นาราอิ โคโกะ เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันหก อีกหนึ่งเด็กสาวจากญี่ปุ่นที่ไม่มีข้อมูลอะไรมากนัก เธอยังพูดเกาหลีไม่คล่อง แต่เธอมีรูปร่างและส่วนสูงที่ดี มีทักษะการเต้นและการร้องแรปที่โดดเด่น คนต่อมา พักเยอึน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันหก เด็กฝึกจากเกาหลีที่ข้อมูลอื่นยังไม่มี แต่มีข้อมูลบางส่วนบอกว่าเธอเคยถูกสัมภาษณ์ระหว่างเดินอยู่ที่ย่านฮงแดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่ง คนต่อมาคิมแชอึนเกิดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันเจ็ด เธอเคยเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง แต่ปัจจุบันปิดช่องไปแล้ว ดีกรีของเธอก็ไม่ธรรมดา เพราะเธอนั้นเป็นนักบัลเล่ที่เคยเป็นนักเรียนของ Royal Ballet School ในสหราชอาณาจักร หนึ่งในสถาบันชื่อดังที่ติด top three ในด้านบัลเล่และเธอยังเป็นคนเกาหลีคนแรกที่ได้รับทุนการศึกษาจากที่นี่ด้วย จากการโหวต Self Evaluation เธอได้รับเลือกให้เป็นอันดับ ยี่สิบสี่ เป็นลำดับสุดท้ายของรายการ คนต่อมารยูซารัง เกิดวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันเจ็ด ที่โซล เกาหลีใต้ ข้อมูลของเธอยังมีไม่มากนัก แต่มีข้อมูลบางส่วนบอกว่าเธอเคยเป็นนักเต้นเด็กให้กับวง เอช โอ ที คนต่อมา นัมยูจู เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันเจ็ด ที่โกยาง คยองกี เกาหลีใต้ เธอเป็นสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ไลลาอาร์ตไฮสคูล โดยเธอนั้นเป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย Evermore Entertainment และรายการนี้จะถือเป็นรายการ Survival ครั้งที่ สาม หลังจากที่ปี สองพันยี่สิบ เธอเคยแข่งขันในรายการ Capteen ที่ออกอากาศทางช่อง Mnet ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้เข้าร่วมกับค่าย Evermore และเป็นหนึ่งในเด็กฝึกที่ถูกเปิดตัวในฐานะ Evermore Muse โดยเธอเป็นน้องเล็กของทีมนี้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอยังเคยปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง เอ ไอ ของ ไอวาน ซึ่งเป็นศิลปินรุ่นพี่ร่วมค่าย ต่อมาปี สองพันยี่สิบสอง เธอได้แข่งขันอีกหนึ่งรายการ Survival Stars Awakening แต่ก็ต้องตกรอบอีกครั้ง ในตอนที่ เจ็ด ของรายการ และน่าเศร้าที่โปรเจกต์ Evermore Muse ก็ไม่เกิดขึ้น จนสุดท้ายเธอได้มาแข่งขันในรายการ I-LAND 2 และเธอตั้งเป้าว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ คนต่อมา ยูอิ หรือชื่อจริง ฮามาอุเอะ ยุย เกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันเจ็ด อีกหนึ่งเด็กสาวจากญี่ปุ่น ที่มีข้อมูลแค่ว่าเธอเป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย เอเว็กซ์ คนต่อมา ชเวจองอึน โดยมีข้อมูลชื่อภาษาอังกฤษของเธอว่าเธอมีชื่อว่าเบลล่า เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันเจ็ด ที่โซล เกาหลีใต้ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยแข่งขันในรายการ Capteen เมื่อปี สองพันยี่สิบ และเธอเป็นน้องสาวของชเวยุนจอง หรือสเตลล่าชเว อดีตเด็กฝึกค่าย วาย จี ที่แข่งขันในรายการ My Teenage Girl อีกด้วย ชเวจองอึนได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากพ่อแม่ในการเป็นศิลปินไอดอล โดยพ่อของเธอเป็นผู้กำกับกล้องและคุณแม่เป็นผู้อำนวยการสถาบันพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน มีฉากหนึ่งในรายการ Capteen ที่เราจะได้เห็นพ่อของเธอได้ช่วยเธอในการถ่ายวิดีโอของตัวเองด้วย เธอเป็นเด็กฝึกมากความสามารถ โดยในรายการนี้จากการโหวต Self Evaluation เธอได้รับเลือกให้เป็นอันดับที่หนึ่งและเป็น center ประจำรายการ คนต่อมา คิมอึนแช เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันเจ็ด อดีตเด็กฝึกของ Flat ไนน์ Dance Vocal Academy เธอได้เปิดเผยว่าเคยถูก casting กว่า สามสิบ ครั้ง คนต่อมาจองแซบี เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันแปด อีกหนึ่งเด็กฝึกจากเกาหลีใต้ เธอเคยเรียนที่ เอ็น วาย Dance Academy ในเมืองซงพากรุงโซล อีกทั้งยังเคยเข้าร่วม Super Audition Volume ทรี ซึ่งเป็นการออดิชั่นจากหลายหน่วยงาน จัดขึ้นในปี สองพันสิบแปด และเธอก็ผ่านการคัดเลือก แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าเข้าร่วมกับค่ายเพลงไหน เธอได้เปิดเผยด้วยว่าเธอเป็นเด็กฝึกนานที่สุดในรายการนี้ พร้อมกันนั้นยังได้เปิดเผยสัดส่วนความยาวของขาว่ามีความยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ด เซนติเมตร คนต่อมา คิมมินโซล เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันแปด ที่โซล เกาหลีใต้ อดีตเด็กฝึกของ Jellyfish Entertainment Pocket Door Studio และ Interpark Music Plus เธอนั้นเคยแข่งขันในรายการ My Teenage Girl แต่ตกรอบไปในตอนที่ สี่ ก่อนที่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม จะได้มาอยู่กับ Wake One และเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ คนต่อมายูโกะ หรือชื่อจริงฮิราตะยูโกะ เกิดวันที่ แปด มิถุนายน สองพันแปด เด็กฝึกสาวจากญี่ปุ่น ที่เคยเป็นสมาชิกทีมเต้น K-pop เมื่อสมัยอยู่ที่ญี่ปุ่น โดยเธอยังเป็นเพื่อนกับนารุมิ ผู้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Universe Ticket ด้วย เพราะทั้งคู่เคยฝึกด้วยกันที่ Gaza K-pop Dance Studio คนต่อมา คิมกยูริ เกิดวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันแปด ที่โซล เกาหลีใต้ เธอเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง ในฐานะนักแสดงเด็ก โดยได้มีผลงานการแสดงในละครซีรีส์มาแล้วไม่ว่าจะเป็น My Mister Hotel Del Luna Pegasus Market และ Dodo Son Son Lala Son โดยเธอมีฉายาว่า Little ไอ ยู จากการที่รับบทเป็นวัยเด็กของ ไอ ยู ผ่านซีรีส์ My Mister และ Hotel Del Luna คนต่อมา ชเวโซอุล เกิดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันเก้า อีกหนึ่งเด็กฝึกจากเกาหลีที่มีข้อมูลไม่มากนัก แต่มีการเปิดเผยว่าเธอเป็นนางแบบเด็กและมีความสามารถในการเล่นเทควันโด คนต่อมา โอยูนา เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันเก้า อีกหนึ่งเด็กฝึกเกาหลีที่มีข้อมูลไม่มากนัก โดยเธอเคยเป็นสมาชิกทีมเต้น cover K-pop ร่วมกับเพื่อนๆ ในโรงเรียนมัธยมต้น และเคยเข้าร่วมงาน showcase เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และคนสุดท้าย ออมจีวอน เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันเก้า อีกหนึ่งเด็กฝึกเกาหลี โดยเธอจะมีอายุน้อยสุดในรายการนี้ เธอเคยได้รับคัดเลือกจาก Source Music ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ระหว่างการคัดเลือกที่ Def Dance School และต่อมาเธอก็ถูกคัดเลือกจาก Wake One ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ระหว่างออดิชั่นที่ Def Dance School เช่นกัน บทสรุปหลังจากออกอากาศตอนแรก นอกจากที่รายการจะเปิดด้วยสถานที่ถ่ายทำและเวทีสวยๆแล้ว ยังได้มีการเปิดตัว character เอ ไอ หรือมาสคอตประจำรายการอย่างเจ้าจิ้งจอกนาซูรี ที่จะมาช่วยเชื่อมโยงระหว่างผู้เข้าแข่งขันและแฟนๆทั่วโลกที่เรียกว่า iMate สำหรับตอนที่ หนึ่ง นั้นก็มีการแนะนำสมาชิกคร่าวๆ รวมถึงมี Self Evaluation ของสมาชิกในรายการ ยี่สิบสี่ คนทำการโหวตกันเอง นอกจากนี้ทั้ง ยี่สิบสี่ คนได้มีการแบ่ง unit แสดงเพลง โดยโปรดิวเซอร์ทั้ง ห้า คนจะคัดเลือก I-LAND In และ I-LAND Out ซึ่งจะมี สิบสอง คนที่ได้ขึ้นไปยัง I-LAND ดินแดนแห่งสีสันที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนคนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งจะต้องไปอยู่ที่ Ground ห้องรับรองที่มีสีสันมืดมน เราต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าในตอนต่อๆไปจะเป็นยังไงต่อ ใครที่มีโอกาสได้เดบิวต์และใครบ้างที่ต้องตกรอบ ส่วนการเดบิวต์จะมีสมาชิกกี่คนนั้นเรายังไม่อาจรู้ได้ ติดตามรับชมไฮไลท์ย้อนหลังได้ที่ช่อง Mnet K-pop และนี่คือทั้งหมดของเด็กฝึก ยี่สิบสี่ คน ต้องย้ำอีกครั้งว่า แม้ว่าทางค่าย THEBLACKLABEL จะได้เข้าร่วมในการตัดสิน และเป็นโปรดิวเซอร์หลักของรายการ แต่วงนี้จะเดบิวต์ภายใต้สังกัด Wake One ในเครือของ ซี เจ อี เอ็น เอ็ม ส่วนวงของค่าย THEBLACKLABEL ที่ได้มีข่าวลือต่างๆออกมาในเรื่องของสมาชิกก็มีโอกาสสูงจะเดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นกัน เอาล่ะครับ เราก็ไปติดตามรับชมความเข้มข้นของรายการ I-LAND 2 กันได้ ทางช่อง Mnet ที่จะออนแอร์วันที่ สิบแปด เมษายน เป็นต้นไป สามารถรับชมซับไทยได้ทาง iQIYI เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ I-LAND 2 นี่เป็นแค่เรื่องราวข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาชอบหรือเชียร์เด็กฝึกคนไหน ก็คอมเมนต์บอกเรากันได้ หากมีข้อมูลผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางติดตามเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง